สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจากแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางวันที่สิบเจ็ดเดือนสี่เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้เป็นวันพฤหัสเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่สิบหกจ้า วันที่ วันที่สิบห้าบ่ได้ลงหายเนาะมาลงอีกทีคือวันที่สิบหกเลยเนาะจ้ะ วันที่สิบห้านี่แอดจอยปิดไปมื้อหนึ่งเนาะ แนวทางเขาบ่ได้ปิดเด้อจ้ะแต่ว่าแอดจอยบ่ได้ลงหายเนาะวันที่สิบห้า มาเบิ่งผลวันที่สิบหกแกที่ลงหายไป รอบเช้าเลขเด่น เจ็ดกับหก สำหรับผลจ้าบนคือ สองห้าสี่ล่างเจ็ดสาม สำหรับล่างมาเจ็ดสามตัวประกบคู่ของเขาผ่านไปเนาะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเสียดไปเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเข้ามาเจ็ดสามรอบเช้าเขาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจะใส่วิ่งใส่รูดยิบจับเจ็ดไปวิ่งไปรูดได้ หลังตรงๆเจ็ดสามสำหรับรอบบ่ายเด่นศูนย์และเก้า ผลเข้ามาหกเก้าแปดสองเก้า สำหรับรอบบ่าย อ่าเด้งบนล่าง อันนี้ถือว่าโอ้โหมาครบอยู่เนาะสามตัวบนรอบบ่ายเนาะจ้าเด่นหกวิรุณหกรอบเช้ามาลักลอยของ รอบบ่ายจ้า หก เก้าแปด เก้าหกแปดเต็มเต็มเลยอ่าสำหรับสามตัวบนฮะสำหรับเก้าแปดก็ถือว่าเข้าตรงๆจ้า เน้นพี่ตัวเนาะมาสเลขแบบ แอดจอยบุคอยมักเลขพี่ดอกอะ มาสักเก้าแปดเลยเน้นเก้าหนึ่งกับเก้าสองเข้ามาเก้าแปดจะเด่นเก้ารูดเก้ามาจ้า สำหรับล่างสองเก้า สองเก้าบอพลาดจะเข้าตัวเน้นเต็มเต็ม เด่นเก้ารูดเก้ามาจ้าสำหรับรอบบ่าย เด้งบนล่างเลย ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามละกันจะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งวันที่สิบหกปัง วันที่สิบเจ็ดตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับนิเคอีกับปังอยู่เนาะเมื่อวานวันที่สิบหกเนาะหาวันที่สิบแปดแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮานี่อาจสิปิดไปมือหนึ่งเนาะ วันที่สิบแปดถือว่าตรงกันกับวันศุกร์พอดีเลยเนาะจ้ะ คิดว่าหุ้นฮั่งเส็งน่ะสิปิดไปมือหนึ่ง เจอกันอีกทีตอนใดเวลาใดอันนี้ก็ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะจ๊ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้นะจ๊ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจะสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้บางเทื่อบางครั้งก็อาจสิลงบ่ให้อาจสิลงให้บ่เป็นเวลาจ้ะ ขึ้นอยู่กับสถสถานการณ์บางเทื่อบางครั้งถ้าว่างก็ลงให้เร็วถ้าบ่ว่างก็อาจสิ ลงให้ช้าหรือว่าถ้าบ่ว่างเลยก็อาจสิบ่ได้ลงให้จ้ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอจ้ะ สำหรับ ฮั่งเส็งของวันที่สิบเจ็ดเลขเด่นรอบเช้าเด่นหนึ่ง กับศูนย์สายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดหยิบจับไปวิ่งไปรูดได้เนาะถ้ามักถ้าชอบจะตัวประกบคู่มื้อนี้ฮั่งเส็งบอกเลยโอ้โหเสียวาบ ศูนย์ถึงเก้ามีครบทุกตัวสำหรับตัวประกบคู่ จับคู่ยากเด้อมื้อนี้ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าศูนย์แปด รอบบ่าย เด่นสี่และสาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าคู่สุดท้ายสี่สองสำหรับเด่นสามดูสาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้าสามสอง สำหรับโตเน้นจ้าคู่เด่นกับบริจับหายเนาะ เมื่อนี้เลขกระจายคักศูนย์ถึงเก้ามีครบเบิดทุกตัวเด้อจะสำหรับตัวประกบคู่เมื่อนี้โอ้จับทางยาก คู่เด่นกับบริจับให้เนาะสำหรับคู่เด่นสบายก็จับให้แค่ศูนย์สาม สี่ศูนย์ศูนย์สี่ กับบริจับให้สบายอือหือ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า รอบเช้าเน้น หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้า ศูนย์สองกับศูนย์ห้า สี่หก อ่าสี่หก สี่เจ็ด สามแปด สามเก้าละกัน สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี้เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดกับพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะบางเถื่อบางครั้งแอดจอยกระดินผิดตัวคือการเนาะจ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบค่ะพี่น้องจะมีตัวมักตัวชอบตามได้เนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบนี่ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะคอยมาเต็มๆทั้งเช้าทั้งบ่ายละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านใจเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะพอไอ้จอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแนวทางก็สิมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะจะเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้จ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า